เข้ากับอยู่ในอันนั้นกับบุมีเราได้ในโหม,มดเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะลูกเลิกห้องเย็นมากจะมาซอกกิตเข้าได้เนาะสบายดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะบอกว่า,วาจะอยู่ในประเทศและกับต่างประเทศเนาะกันเย็นดีตอนนับเข้าสู่ซ่องของบ่าวจันทร์อีกเส้นเก่าเส้นเคยเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันทร์ได้เดินทางมา ครอบครัวน das oh ึงหน่อยจะมาเยี่ยมยามครอบครัวนึงเนาะซึ่งที่งิำว่าครอบครัวข้าเจ้านี่ลำบากสมควรเนาะซึ่งบุญยอดเขาจะกินบุญแล้ะท่านผู้ชมเนาะซึ่งจะเป็นอะไรนั้นก็บซึ่งจะเป็นครอบครัวแของผู้ใดนั้นก็บติดตามนำบ้าจันเลยเนาะว่าจะเป็นครอบครัวของผู้ใดเนาะสำหรับเมื่อนี้ก็ฝนตกหลายท่านผู้ชมบ้าจันได้เดินทางมาเมื่อไหร่จะได้ไปเยี่ยมยามทานข้าวแล้วก็ไปทักทายข้าเจ้านะว่าข้าเจ้าอยู่ในใดในชีวิต บรรยก็ครอบครัวของพระเจ้าเป็นไรม่ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็เดินทางมาครับชมกับพร้อมๆกับบ้าจันได้เลยนะไเลย เบน่านผู้ชมเนาะตอนนี้บ้าจันก็ได้เดินทางมุ่งหน้หมู่บ้านแล้วเนาะซึ่งบ้าจันก็จะได้ไปสอบถามมึงนี่ครอบครัวข้าอยู่นี่เนาะพ่เจ้าก็ะยื่นจะบ้าจันก็จะลองไปสอบถามแล้วกันสภาพมึงว่าเจ้าวจีสิ่โดนได้เนาะสิวิธการครอบครัวข้าวจะที่โดนได้เนาะย้ำสร้อมกับบ้าจันไปสบายดีอ้อะ alo สบายดีสบายดีครับท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ทางบ้าจันก็ได้เดินทางมุ่งหน้ครอบครัวและกันวัยย้อนนื้ พอรด็เราไปยุ่งเกิดเราแต่ว่าเราไปสัมภผัสบม,มวดเราซื้อ,อยังภาษาไม่ได้ซื้อ,อยังหรอกคือพืชอ,อันไอ้ร่างอันอันไม่ตกก็ได้อันนี้เท่าง่นี้น่ยสันหวกอันนี้สันทุกคือทางว่าจัากมาสัมผัสและสวงถามบ้างามาถาเย่มยมทยำมข้าวชีวิตการเป็นยุคไอ้ช่วนงนี้ก็เหตุอะไรจะยินดีเข้าจะว่า เดี๋ยวเขาดมน้ำขาวมายุบปกิ่ดิก็น้ำอู้ผมมีน้ำขับขึ้นโอนวาวหุยปก้วนี่ยยืนมพอน้ำแม่พ่อแม่ก็บวักเปล่งจะได้คนตายมียเจ็บมึดมักเดี๋ยวนี้มีไอเดี๋ยวนี้มีไอเสียแล้วเนาะเสียแล้วเสียอะ้รซอฟฟี่แหละไอเสียแล้วไอ้มีลูกจะคนเนี่ยมีสามคนลูกชายสองคนลูกหญิงคนหนึ่งคนทายมันหนี้มาอยู่น้ำไอ้น้ำนองพี่ก็ตั้งเฮือน ปีเเลลูกออมมีทั้งหมดสามคนสามคนเขาเงยมือดอกเขาเียมันลูกพคนเขาโมนึงคนใต้เบมีเงินช่้อลดเลยพักไม่สองปีเลยตั้งแต่เมาเสียติดี่ีขนะพี่ํำนงป่วเมียนแต่สองปีแต่ไปกู้ยืมเงินเขามายืมเงินครับโอ้ยืมไล่อไปลานดีเทนกับยังเปล่เถว กันที the no ่นอกมันยังเปิดล้นชอบมันไปไปลูกสาวนี่กยังน้อยเ้ยานุมเมยมันตอนมันเด้กชอบพี่พานมเมยเมย์มนเชื่อมันก็ไปใช้เงินเลยสิ่อยูนำในบ้านใเมืองพี่น้ำงนี่แหละหาของพกินจะนี่เรื่องเรื่องเขาเรื่องน้ำอาหารการกินก็หาเพราะยุบพอกินด้วยค่าใช้าเกิน เรื่องข้าลองน้ำเรื่องกินนี่ก็เรื่องจะกุ้งตัวจะบอกุ้งม,ปปม,มันแหละบริสุทธิ์นู่นแล้วคือแต่ละทุกมื้อนี้ชีวิตประจำวันนี้ไอ่ก็ได้ไปอเลาะข้าวจ้างวันหนึ่งว่ะแต่เฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่วะ่ะโอ้บริสุทธิ์ไม่ไ<ป><ะ>มีพายุนำลูกเข้าว,ำน,วนำอยนำน้นำนมน้ำนมที่นำไนม้นำ้นำนมน้ำเล็กน้ำลอยอันนี้เอาน้ำเปลี่ยนนลำพีน้ำนมอืม ผู้สมนนก็ถือว่าเป็นใจเพราะสมควรเนาะอบครัวของไอ้เพืชนเนาะทั้งเมียเราเสียได้ชีวิตได้ประมาณสองปีหลังเนาะเราอยู่นำลูกสามคนแล้วก็อู่แบบนี้ในออร์โธจียากเพราะว่าครอบครัวก็ได้เสียไปแล้วแล้วก็นำลูกสามคนแล้วอันเครื่องอันเครื่องนุ่งของคือลูกเต่าแก้วเฮียนลูกเสิวันพี่มันนองชื่อมาให้เลยไปสกมัน ไปมีไปยุ่งนัก้าเหนือน้อยปลาบไดายไปอครับจากไปชอกอันที่เรียกอื่นกับวิ่ไก้กกินลูกหนุ่ม่เไปบงยังลูกลยังน้อยลูกสามคนเข้าเฮียงเมื่อเะอืมลูกสาวนีก็เริ่มเข้าปีนี้ลูกที่สองเข้าพอช่วงลูกกนเข้ามอหนึ่งมอสองเลยพอเดยวมาจากกัเลย ได้ถือโอกาสนี้เข้ามาแล้เราก็มาย้ำๆตามข้าวหาขบ cụ เอาแล้วเบื้องหน่อเราช่วยไอ้เพื่อนเราก็เล่าเรื่องราวชีวิตกันเป็นยุคเราก็ถือว่าพอเห็นใจสมควรเนาะก็น่าเห็นใจพอสมควรเนาะนะพี่น้องๆเนาะก็ถือว่าเป็นกุคุนยากลำบากไอีกุคุนนึกถึงต้องกุไกเพื่อนเนาะเข้าเข้าที่กินกับบ่มีแล้วทุกนาใจนากับบ่มีมีเด็กลูก ไปกูยืมกูยังน้อยยู่ควายพี่ลงเก้ากำเทน,นก็ลังเลวพี่เ็วเลยตกคนเดียวเลยนี่เงินจำ่วนนี้อัน,นั้นนี่สินที่ได้ไปกูยืมขมาผัวเมียยำพี่เฉียชีวิตรนนี้หลายวะสิบปลายล,าล้าน,นเราใส้กระจกไปเท่าไรเยอะเท่าไรเอาทั้งบวกทั้งควเยรถซ่อมปลายล้านเราใส่ในนี้ยังแปดล้านเก้าล้าน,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 น 8, 9, เบี้ยเงาอุ่วๆเท่นี้เราดิ้นนี้จะนี้วิธีเราได้หนอหรือว่าให้จะได้วิธีเราจะหามาทดแทนไปตจอดพี่น้องอาจจท่ามกับมาท่ามกับแบบนี้ท่ามกัชุดสมัครเท่าบะไรไปโชคเพื่อนอันนี้ของเองชาวบ้านในเมืองเนี่ยช่วยผู้ใครขณะเฮือนที่อายุปัจจุบันนี่อันเฮือนที่นำพาลูกต่อยุ่ยนี่มันถ้าบ้านมันพี่น้องน้องมันต่างกันเออไม่มีอะไรดิ้นอันนี้ก็บแบดิ้นลองไซด์เนี่ยดินของแบนดินลาวอีก Đến cổ mến đêm sai mà yêu là nó. Ừ. Nó... Số mư, chan, mê, mê là Số mưu mưu thì phải trang tay mưu Đúng là mẹ, mẹ thì xóa nó bỏ mặt Đấy, ngân nà ma xúp ốc xúp Bạn theo xưa kín thì về là thì lúc xào lúc sai Trước nỗi phải cho tí bèo hiền Có mắc kì nắng tới là mưu tẩm sau Con tí bèo ngon hiền có, có. có cụ, oh. mình, đi cũng เงือฮานหฮามไม่เงือผมมีเข้าก็นเจือผมไปลนลาผมมีกินเครื่อครื่องเรื่อเบียกอันนี้อันั้นได้ลังเละลำ้อยสื่อเข้ากินเรื่องอันนเครื่องนุ่งของถือเนี๋ยสลายมันพี่ม่น้องอมาให้นาะเรื่องเครื่องนุงของถือมันพี่มันน้องมาให้เลไปโชกโอ้ดีใจพอดุพอดีแล้วก็ เดวเาส่งเชื่ออินุนี่ก็มันมูกคู่ท่านนมาเอามาให้ดูมืัเพียงอินุ่งแล้วที่ผ่ามากับผเคยมีพักส่วนใดเข้ามาช่วยเหลือบมเคยมีเสวบ่มันมีคือบ่ได้คิดับการช่วยเหลือจากเพื่อนที่มาเนาะบ่ท่านผู้ชมน่ะครับพี่น้องๆมับ e. ุกคน์กคนะก็ต huh. ว ครอบครัวของร,รเฟิรก็ถือว่ามีครอบควนึงนอนเที่ยวน่าห็นใจพอสมควนคนแต่ดูลูกมีอสามคนมีลูกยิงทจค้คนลูกชายทจกคนใช่สว่งยิงคนเขาเรียนกัทุกคนผมลังี่ลูกพ่อปุชายใบเข้าเนพักมีรลดกเข้าในเมืองอย่างทันหมู่ไก่ สงสารลูกๆที่ยังน้อยล้วลูกมาอยูุน้ำนมได้าย้วน้ำเขาไม่ติดโซคนแอ่ฟังเรื่องราวที่ทางเราเว้าก็ถือว่าทั้งว่าจังกับสุดที่เห็นใจเราก็ทั้งว่าจังกับบุญมียังงี่เหลือก็จรีก็เลยขอวอนผู้หญ่ใจบุญของท่านใดตืว่าใหใจศรัทธาที่ว่าอยากส่เหลือ ทครบัวของเพื so, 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 land, so, so, ่นตัว่า so, ติพ่มใหม่ก็ไม่แม่นอกเพ่มใหม่ลูกสาวพ่มใหม่ะไรเพมใหมสาวเพราะว่ามีเสียแล้วกางครัวเรานย่กือว่าลำบากสมควรแล้วพี่น้องนับทั้งเรื่องอาหารการกินอะไรบนยุอาศัยคือว่าทุกอย่างนั่นแหละจ่ราลแสจก็เลยขอวอนไปทางพี่พี่น้องน้องทางิีทางท่านผู้สมมุติผู้สิคนผู้ใดที่มีใจบุญเนาะเหี๋ยวช่วยเหลียวครอบครัวของเราเนา คือโดยดทั่มน้อยที่ยังมันมีเครื่องหุง้มจากาการกินและเรื่องปัจจัยต่างๆนกกั่นก่อิดต่อมาหาว่าจันทร์ถ้าวันนีคุณยายจะบ,บุญที่ช่วยเราทางว่าจันทร์ก็จะได้นำเอาสิ่งของแล้วก็ปัตถุปัจจัยที่ทางฝุ่นท่านได้ช่วยเหลือนมาช่วยกระจายอีกเพิ่มหนึ่งเราทางว่าจันทร์ก็สุที่อยากช่วยสุดแต่บ,บ้านจันทร์ก็เลยมีเยินก็เลยไ,ได้มาผู้ทำสัมภาษณ์ เดี๋ยวเครื่องใส่โมหกเตกปู่เนี่ยชื่อเนี่พันมาที่ปลายดิรื่อชื่อนี่เวลาไปยุออกนอกไปโดยจากมือสองมือไปสองออออเงินนั้นมีที่ลูกใส่หางยวนยูเฮือนเนี่ยเขาลักไปหมดน,นี่เลยมเป็นเครื่องใส่เป็นผ้าเป็นอื้อเนี่ยลักไปหมดในผ้าใส่ก็นยัมี โอเคแล้วท่านผู้ชมนอกสนใสำหรับนาการสัมภาษณ์และการอุลมกันถามข้าวขาวยำยำถามข่าวข้าวของครอบครัวไอ้เพื่อกรตือใจที่สุดมีคนนึกหนูถ้าวันหามีผู้อื่นหากมีคนที่อยากช่วยเหลือนี่้าอยากให้กระจบช่วยเหลือด่านใดตามในใจก็พอใจช่วยยังใดอันเรื่องที่ว่าไอ้ขืม ต้องการให้ช่วยที่สุดนายช่วยเรื่องเข้าน้ำไหนเข้าโคหรือว่าเป็นอะไรอะไรก็ผ้าในทางของว่าเดี๋ยวว่าถุงมือซึ่งทุกกคนเข้ากันเราไปดูเข้าคือว่าไฟเข้าว่าไฟฟ้าใต่เขามีเคื่อเจ้าไฟฟ้าใต้กับมือโบไม่โอ้ผ้าใต่เขามันถุกมือดีเวลาลูกไปแท็กกันครับก็คือจะไป็นโยเพิ่งอะไรนั่นหรอกเตะแต่พึ่งเลย ไฟฟ้าใส่กับบุญีเนาะลูกสาวกันอันนี <K <K ้ม yeah ันอยู่ตายลูกน้องใส่ไส่ไากินใส่กับบุญีทำมาทำสรงเข่าก็ยังมีกินอยู่ว่าเข่าเนี่ยแล้วอันเวลาลูกเลิอกหงเรียนมาตอนสายดูวกินเข่าจะกินยังลูอกต้นไส้หมุดเท่อก็บให้นงมาให้กินหรือแต่กิ่นนะพี่น้องหนอกชอบไดกินอยู่นี่ชอบอะไรกินนองอ่ะไม่ คือว่านำไปซอกเงินข้าในี่ข้าแพงเลยเมีนเมยนเนเขาเป่าที่เสียนตายห้าเส้นขายไป็รเปาอนทุกคนไ่อ,อเงินอัน,นเป็นของตลาดชื่อๆเนาะไปซอกที่ว่าไอ้ข้านนำลูกรวยท่านผู้ชมวันนี้บ๊วจัดก็เลยจะพาท่านผู้ชมทายเบือ้ของครอบของเอ้เพืนน่อนเนาะจะทายเบื้องบนนะที่แตงยุ่แตงกินเนาะยี่บนคือบน้นนัน แต่เจ้าแตงยยุ่ยก mm ็กินเพื่อเราไฟฟ้ากับบุมีใช้สำนักทรรมผสมเนาะยกายุ่ทุกมุมนี่ก็มีอาศัยเพิงไต่เพิงหะแล้วเข้ากับยุ่ยในอันนั้นกับบุมีเราได้หนุ่มหมดเลยนะท่านผู้ชมเนาะลูกเลิกห้องเย็นมาก็จะมาซอกกินเข้าได้เนาะอ่ม เห็นใจเห็นใจนี <program> ่แต่จะได้มาฮอดนี่น้องกับจีเดเอน่าทำลาไอ้กับก้อนคนกระตุกได้แล้วก็เป็นจะได้ก็เป็นกำลังใจแล้วไอ้นี่เป็นจะได้กับส่วนตัวแปลและลูกก็เต่ายู่ไปแหละมีแต่สุ่วนตัวเขาจะไปเล็กเท่าน่อยบางทีปุ้ยจะบุญเลยวันนี้พวกคนอะไรที่ช่วยเหลือก็ดีลูกจีได้ มาเยี่ยมยามีบั้นที่มีแต่สุสานต่อไปไหเนี่ยมีแต่จะได้กันมีแต่น้องจะได้ขอลากับตอนรถสำหรับมหัศนีเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับมหัศนีแล้วก็ทางบ้านจันแล้วก็กับไอ้เพื่อนก็จะได้ขอลาท่านผู้ชมไม้เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็อย่าลืมทำมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านจันงบ้านจันจะสร้างคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ได้รับชมเนาะ ยิ่งลิมกติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับบ้าจันต์ในทุิปต่อไปเนาะแล้วถ้ามีอันนะคุณยายใจบุญท่านใดที่บรอยากช่วยเหลือครอบครัวทังเก้าในเนอะกถือวิาติตต่อมาทางบ้าจัน์ได้เนาะกับสำหรับวันนี้ทบ้าจัน์ก็จะได้ขออำลาท่านผู้ชมไปหน่อยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี